วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราจะมาผัดหนำเลี๊ยบกันค่ะ เชื่อว่าคงเป็นเมนูโปรดของทุกๆคนนะคะ เครื่องปรุงก็น้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมูสับนะคะ หมูสับแม่อ้อยใช้สี่ขีดค่ะ หนำเลี๊ยบหนึ่งขีดนะคะ กระเทียมสับสี่หัวนะคะ แม่อ้อยไม่มีกระเทียมไทยค่ะ วันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นค่อยไปดูพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำตัวหนำเลี๊ยบเนี่ยค่ะ มายีกับตัวหมูก่อนนะคะ แม่อ้อยขอใช้มือนะคะ หมูนี่แม่อ้อยซื้อแบบที่เขาสับที่เขาบดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าใครจะซื้อมาสับเองก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ เราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ เจียวลงไปเลยนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนละ ถ้าใครมีกระเทียมไทยนี่ยิ่งอร่อยนะคะ ใช้กระเทียมไทยเนี่ย จะโอมากกว่านะคะ แต่วันนี้แก้ขัดไปก่อนค่ะ ก็ใช้วัตถุดิบที่มีที่อยู่ที่บ้านนะคะ โอเค กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะตักพักขึ้นสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ใช้น้ำมันเก่านะคะ แล้วก็นำหมูลงไปรวนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาแห้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาปรุงรสด้วยนี่เลยค่ะ น้ำตาลนะคะ สองช้อนชาค่ะ ก็ พริกไทยอีกหนึ่งช้อนชานะคะ ปรุงแค่นี้เองค่ะ เพราะว่าหนำเลี๊ยบของเราจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เสร็จนะคะนำตัว กระเทียมมาค่ะ ที่เราพักไว้นะคะ ลงมาคลุกเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งเราเก็บไว้โรยหน้านะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะทีนี้ เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับหมูสับผัดหนำเลี๊ยบของเรานะคะ และหวังว่าคลิปนี้เป็นเมนูที่ทำกินกันง่ายๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เครื่องปรุงก็น้อยค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อยอิงเขานะคะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ